สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Feel Good Lab รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของการออกกำลังกายและสุขภาพแบบรอบด้าน วันนี้ฟ้ามาพร้อมกับโค้ชนนท์เช่นเคยค่ะ ถ้าชอบการรักสุขภาพแบบนี้ รบกวนติดตามช่องของเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับคุณฟ้า สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ วันนี้ผมเตรียมข้อมูลดีๆมาฝากเพียบเลยครับ โดยเฉพาะสำหรับใครที่กำลังมองหาจุดเริ่มต้น หรืออยากลองอะไรใหม่ๆ ในการดูแลตัวเองครับ
น่าตื่นเต้นมากค่ะ วันนี้นนท์จะมาช่วยไขข้อข้องใจเรื่องอะไรคะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการค้นพบสไตล์การออกกำลังกายที่ใช่ สร้างความฟิตในแบบของคุณครับ หลายคนอาจจะเคยลองออกกำลังกายมาบ้างแล้ว แต่อาจจะรู้สึกว่าไม่สนุก ไม่ต่อเนื่อง หรือไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน นั่นอาจเป็นเพราะเรายังไม่เจอรูปแบบการออกกำลังกายที่เหมาะกับตัวเองครับ
ใช่เลยค่ะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี หรือบางคนก็เบื่อกับการออกกำลังกายแบบเดิมๆ แล้วก็เลิกไปในที่สุด
นั่นแหละครับ ปัญหาสุดคลาสสิกเลย วันนี้เราจะมาแนะนำการออกกำลังกายยอดนิยมที่หลากหลายรูปแบบ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้ลองสำรวจตัวเองดูว่าแบบไหนที่น่าจะถูกจริตกับเรามากที่สุด เริ่มต้นที่การสร้างกล้ามเนื้อหรือ strength training หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ายกเวทครับ การออกกำลังกายแบบนี้ไม่ได้มีแค่การยกดัมเบลหนักๆในยิมเท่านั้นนะครับ เราสามารถใช้ body weight training เช่น การวิดพื้น squat plank หรือใช้ยางรืดออกกำลังกาย ก็สร้างกล้ามเนื้อได้ดีเยี่ยมเช่นกัน การมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนอกจากจะช่วยให้เรามีรูปร่างที่ดีขึ้นแล้ว ยังช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานทำให้เราผอมง่ายขึ้น และลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บในชีวิตประจำวันด้วยครับ
ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะว่าการมีกล้ามเนื้อดีกว่าการไม่มีกล้ามเนื้อ แต่บางคนก็กลัวว่าจะตัวใหญ่เป็นนักกล้ามไปเลยหรือเปล่าคะ
เป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อยมากครับ โดยเฉพาะในผู้หญิง การสร้างกล้ามเนื้อไม่ได้ทำให้ตัวใหญ่แบบนักเพาะกายง่าย ๆ ครับ เพราะเราไม่ได้มีฮอร์โมนเพศชายมากพอเหมือนผู้ชาย การสร้างกล้ามเนื้อจะช่วยให้เรามีรูปร่างที่กระชับ เฟิร์ม และแข็งแรงขึ้นมากกว่าครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วสำหรับคนที่ชอบความกระฉับกระเฉง หรืออยากบริหารหัวใจล่ะคะ
ต้องนี่เลยครับ คาร์ดิโอหรือการออกกำลังกายแบบแอโรบิก ที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของระบบหัวใจและหลอดเลือด ปอดให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเร็ว วิ่ง ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ เต้นแอโรบิก หรือแม้แต่การเล่นกีฬาอย่างแบดมินตัน บาสเกตบอลก็ถือเป็นคาร์ดิโอได้ทั้งนั้นครับ สิ่งสำคัญคือการทำอย่างสม่ำเสมอในระดับความเหนื่อยที่เหมาะสม เช่น เราสามารถพูดเป็นประโยคสั้นๆ ได้ แต่ไม่สามารถร้องเพลงได้ นั่นคือระดับที่กำลังพอดีครับ
แล้วสำหรับคนที่อยากได้ความยืดหยุ่น การผ่อนคลาย หรือเสริมสร้างสมาธิล่ะคะ
อันนี้ต้องยกให้โยคะและพิลาทิสเลยครับ สองอย่างนี้มีความคล้ายคลึงกันตรงที่เน้นการทำงานของแกนกลางลำตัว ความยืดหยุ่นของร่างกายและการหายใจที่สัมพันธ์กับการเคลื่อนไหว แต่มีความแตกต่างกันเล็กน้อย โยคะจะมีความหลากหลายมากกว่า มีหลายแขนงให้เลือก ทั้งแบบที่เน้นความแข็งแรง ความยืดหยุ่น การผ่อนคลาย หรือแม้แต่การทำสมาธิ ส่วนพิลาทิสจะเน้นการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางโดยเฉพาะ การควบคุมการเคลื่อนไหวที่แม่นยำ และการจัดระเบียบร่างกายที่ดีเยี่ยม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บเล็กน้อย หรือผู้ที่ต้องการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่มองไม่เห็น
แล้วฟังดูน่าสนใจทุกรูปแบบเลยนะคะ แล้วสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลอง แต่ไม่รู้ว่าจะจัดตารางยังไงดีคะ มีคำแนะนำไหมคะโค้ชนนท์
แน่นอนครับสำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้เริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไปสำคัญคือการสร้างความสม่ำเสมอ และการฟังร่างกายของเราครับ อย่าหักโหมจนเกินไป ตารางที่แนะนำคือ วันจันทร์คาร์ดิโอเบาๆ สามสิบ นาที เช่นการเดินเร็ว ปั่นจักรยานเบาๆ เพื่อกระตุ้นการทำงานของหัวใจและเตรียมร่างกาย วันอังคาร พัก หรือลองโยคะหรือพิลาทิสเบาๆ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นและผ่อนคลาย วันพุธ สร้างกล้ามเนื้อ bodyweight สามสิบ นาที เลือกท่าพื้นฐานเช่น squat lunge วิดพื้นบนกำแพง plank ทำเซตละ สิบถึงสิบสอง ครั้ง สองถึงสาม เซต วันพฤหัสพักเพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นตัว วันศุกร์คาร์ดิโอปานกลาง สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที เช่น วิ่งเหยาะๆ เต้นแอโรบิกเบาๆ วันเสาร์อาทิตย์พักหรือทำกิจกรรมที่ชอบ ที่ได้ขยับร่างกาย เช่นเดินเล่นในสวนสาธารณะ ว่ายน้ำ เล่นกีฬาเบาๆกับเพื่อน
น่าเป็นตารางที่ดูทำตามได้จริง และไม่รู้สึกว่าต้องทุ่มเทมากเกินไปเลยนะคะ แล้วถ้าพูดถึงแรงบันดาลใจล่ะคะโค้ชนนท์มีนักกีฬาคนไหนที่ชื่นชอบ หรือมีหลักคิดอะไรที่อยากจะแบ่งปันไหมคะ
แรงบันดาลใจเป็นสิ่งสำคัญมากครับสำหรับผมผมมักจะได้รับแรงบันดาลใจจากนักกีฬาที่ไม่ได้มีพรสวรรค์โดดเด่นมาตั้งแต่เกิด แต่ประสบความสำเร็จได้ด้วยวินัย ความสม่ำเสมอ และความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง เช่นไมเคิลจอร์แดน สุดยอดนักบาสเกตบอล ที่แม้จะเก่งกาจขนาดไหน แต่ก็ไม่เคยหยุดซ้อมฝึก ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง หรือเรื่องราวของนักกีฬาที่ฟื้นตัวจากการบาดเจ็บรุนแรงกลับมาแข่งขันได้อีกครั้ง อย่างเช่น ราฟาเอล นาดาล นักเทนนิสที่ต้องต่อสู้กับการบาดเจ็บมาตลอดอาชีพ แต่ก็ไม่เคยยอมแพ้ สิ่งเหล่านี้สอนให้เราเข้าใจว่า ความพยายามไม่เคยทรยศใคร และที่สำคัญคือ จงแข่งขันกับตัวเองเมื่อวานนี้ไม่ใช่กับคนอื่นครับ
คำคมนี้โดนใจมากเลยค่ะ และเมื่อพูดถึงการบาดเจ็บ หลายคนอาจจะกังวล หรือเคยบาดเจ็บมาแล้ว มีคำแนะนำในการจัดการอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายไหมคะ
เรื่องนี้สำคัญมากครับ สิ่งแรกคือ อย่าฝืนครับ ถ้ารู้สึกเจ็บแปลบหรือปวดผิดปกติ ให้หยุดพักทันทีครับ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นนักกายภาพบำบัดหรือคุณหมอ เพื่อวินิจฉัยและรักษาอย่างถูกวิธี การประคบเย็นในช่วงแรกที่บาดเจ็บ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแรกครับ จะช่วยลดอาการบวมและอักเสบได้ดี และหลังจากนั้นอาจจะสลับไปประคบร้อนเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายได้ครับ
แล้วมีวิธีป้องกันการบาดเจ็บในเบื้องต้นไหมคะ
แน่นอนครับ การป้องกันดีกว่าการรักษาเสมอครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการวอร์มอัพที่เหมาะสมก่อนออกกำลังกาย เพื่อเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อและข้อต่อ และการ cool down พร้อมยืดเหยียดหลังออกกำลังกาย เพื่อลดการปวดเมื่อยและเพิ่มความยืดหยุ่นครับ นอกจากนี้การเลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสม เช่น รองเท้าวิ่งที่ support เท้าของเรา ก็ช่วยป้องกันการบาดเจ็บได้มากครับ และสุดท้ายอย่าลืมเรื่องโภชนาการ และการพักผ่อนที่เพียงพอด้วยนะครับ เพราะร่างกายต้องการพลังงานและเวลาในการฟื้นตัวตัวเองครับ
ข้อมูลแน่นมากเลยค่ะโค้ชนนท์วันนี้คุณผู้ฟังคงได้ไอเดียไปเริ่มต้นออกกำลังกายกันแบบไม่รู้เบื่อ และดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีมากขึ้นแล้วนะคะ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นและความสม่ำเสมอครับ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ร่างกายของเราก็จะค่อยๆ ปรับตัวและแข็งแรงขึ้นเองครับ และอย่าลืมว่าการออกกำลังกายคือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว
เรื่องต่อไปที่เราจะมาพูดถึงกันนั้นคือ สุขภาพจิตกับการจัดการความเครียดในโลกยุคใหม่ค่ะ วันนี้ฟ้ามาพร้อมกับโค้ชนนท์เช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับคุณฟ้า สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ หัวข้อวันนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและสำคัญมากในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนเลยนะครับ เพราะไม่ว่าร่างกายจะแข็งแรงแค่ไหน ถ้าใจไม่ไหวก็ไปต่อได้ยากครับ ในสังคมที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยความกดดันแบบปัจจุบัน การดูแลสุขภาพจิตใจให้แข็งแรง จึงเป็นสิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เลยครับ
เห็นด้วยเลยค่ะ โค้ชนนท์ในฐานะนักวิทยาศาสตร์การกีฬา คิดว่าสุขภาพจิตมีความเชื่อมโยงกับการออกกำลังกายยังไงบ้างคะ
มีความเชื่อมโยงกันอย่างมากเลยครับ เมื่อเราออกกำลังกาย ร่างกายจะหลั่งสารเอนดอร์ฟิน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อสารแห่งความสุขออกมา ซึ่งช่วยลดความเครียด ความกังวล และเพิ่มความรู้สึกดีๆ ได้ทันที นอกจากนี้การออกกำลังกายยังช่วยให้เราได้โฟกัสอยู่กับปัจจุบัน ลดการจมอยู่กับความคิดวนเวียน หรือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และยังช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพจิตที่ดีขึ้นด้วยครับ ลองสังเกตดูนะครับ วันไหนที่เราได้ขยับร่างกายบ้าง มักจะรู้สึกปลอดโปร่งสบายใจขึ้นครับ
พูดถึงความเครียด หลายคนอาจจะเคยรู้สึกวิตกกังวล หรือบางครั้งก็รู้สึกหมดเรี่ยวแรง อาจเข้าข่ายอาการของโรคซึมเศร้าด้วยซ้ำไป
โค้ชนนท์มีมุมมอง หรือคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับคนที่กำลังเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ไหมคะ
ครับ ความเครียด วิตกกังวล หรือแม้แต่ภาวะซึมเศร้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย สิ่งสำคัญอันดับแรกคือ การรับรู้ว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับมันอยู่ และไม่พยายามเก็บไว้คนเดียวครับ การพูดคุยกับคนที่ไว้ใจ ครอบครัว เพื่อนสนิท หรือผู้เชี่ยวชาญ เป็นสิ่งสำคัญมากครับ ส่วนในแง่ของการจัดการเบื้องต้น เราสามารถใช้เทคนิคคลายเครียดง่าย ๆ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ เพื่อช่วยลดระดับความตึงเครียด และสร้างสมดุลให้กับจิตใจครับ
เทคนิคคลายเครียดนี่มีอะไรบ้างคะโค้ชนนท์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เทคนิคแรกที่อยากแนะนำคือ การทำสมาธิหรือ meditation และ mindfulness ครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการทำสมาธิต้องนั่งหลับตานานๆ หรืออยู่ในที่เงียบสงบเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วเราสามารถฝึกได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันครับ เพียงแค่เราลองหาช่วงเวลาสั้นๆ ในแต่ละวัน เช่น ห้าถึงสิบ นาที เพื่อจดจ่ออยู่กับลมหายใจ หรือสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างตั้งใจ โดยไม่ตัดสิน ไม่ว่าจะเป็นเสียง กลิ่น หรือความรู้สึกต่างๆ ในร่างกาย การทำแบบนี้จะช่วยให้จิตใจสงบลง และดึงเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน ลดการฟุ้งซ่าน และวนคิดถึงเรื่องราวในอดีตหรืออนาคตได้ดีครับ
ฟังดูน่าสนใจและทำตามได้ไม่ยากเลยนะคะ แล้วมีเทคนิคอื่น ๆ อีกไหมคะ
ครับ อีกเทคนิคที่สำคัญและเชื่อมโยงกับสุขภาพจิตโดยตรงคือ การจัดการกับการนอนหลับครับ ปัญหานอนไม่หลับ หรือการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สุขภาพจิตแย่ลงได้อย่างชัดเจนครับ การนอนหลับที่มีคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณชั่วโมงนอนบางครั้งนะครับ ลองปรับพฤติกรรมการนอนง่าย ๆ เช่น เข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลาทุกวัน แม้แต่วันหยุดเพื่อสร้างนาฬิกาชีวภาพที่สม่ำเสมอ สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการนอน ห้องนอนควรจะมืดสนิท เงียบสงบ และมีอุณหภูมิที่เย็นสบาย หลีกเลี่ยงคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ก่อนนอนหลายชั่วโมง เพราะสิ่งเหล่านี้จะรบกวนวงจรการนอนหลับครับ งดการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ ก่อนนอนอย่างน้อย สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอจะรบกวนการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งช่วยในการนอนหลับครับ
การนอนหลับนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ บางทีนอนไม่พอวันเดียวก็รู้สึกหงุดหงิด ประสิทธิภาพในการทำงานก็ลดลงด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ และอีกหนึ่งเทคนิคที่ช่วยผ่อนคลายและลดความเครียดได้ดีคือ การทำกิจกรรมที่เรามีความสุขและช่วยผ่อนคลายครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงเบาๆ อ่านหนังสือ ดูหนังที่ชื่นชอบ ทำงานอดิเรกที่รัก เช่นการปลูกต้นไม้ วาดรูป เล่นดนตรี หรือแม้แต่การใช้เวลากับสัตว์เลี้ยงครับ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้เราได้พักจากความตึงเครียด ได้เปลี่ยนโฟกัส และเติมพลังให้ตัวเองได้เป็นอย่างดีครับ การได้ออกไปสัมผัสธรรมชาติบ้าง เช่น การเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือสูดอากาศบริสุทธิ์ ก็ช่วยเยียวยาจิตใจได้เช่นกันครับ
โค้ชนนท์มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมสำหรับคนที่กำลังเผชิญกับปัญหาสุขภาพจิตที่ค่อนข้างรุนแรงบ้างไหมคะ
ครับสำหรับผู้ที่รู้สึกว่าปัญหาสุขภาพจิตเริ่มส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันอย่างรุนแรงนะครับ เช่น มีอาการวิตกกังวล หรือซึมเศร้าต่อเนื่องยาวนาน รู้สึกสิ้นหวัง หรือมีความคิดทำร้ายตัวเอง ผมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่า อย่าลังเลที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญครับ ไม่ว่าจะเป็นจิตแพทย์ นักจิตวิทยา หรือนักบำบัด การขอความช่วยเหลือจากมืออาชีพ ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับ แต่คือความกล้าหาญที่จะดูแลตัวเองครับ มีหลายช่องทางให้เข้าถึงความช่วยเหลือได้ง่ายขึ้นในปัจจุบัน ทั้งโรงพยาบาล คลินิก หรือสายด่วนสุขภาพจิตครับ การได้รับการวินิจฉัยและรักษาที่ถูกต้อง จะช่วยให้เรากลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ
ขอบคุณโค้ชนนท์มากเลยนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆในวันนี้ สุขภาพกายแข็งแรงแล้ว สุขภาพใจก็ต้องแข็งแรงตามไปด้วยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ การดูแลสุขภาพจิตก็เหมือนกับการออกกำลังกายครับ ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ และหาเทคนิคที่เหมาะกับตัวเอง ที่สำคัญคือใจดีกับตัวเองด้วยนะครับ หากวันไหนรู้สึกแย่ก็ให้พักบ้าง ไม่ต้องกดดันตัวเองมากเกินไปครับ เพราะสุขภาพจิตคือพื้นฐานสำคัญของชีวิตที่มีความสุขและสมดุลครับ
มาต่อกันในหัวข้อต่อไปเลยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจจะมองข้าม แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพโดยรวมของเรา นั่นคือ ความลับของการนอนหลับที่มีคุณภาพ เพื่อสุขภาพที่ดีกว่า ค่ะ วันนี้ฟ้ามาพร้อมกับโค้ชนนท์เช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับคุณฟ้า สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ เชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยประสบปัญหาเรื่องการนอนหลับ ไม่ว่าจะเป็นนอนไม่พอ นอนไม่หลับ หรือตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หัวข้อวันนี้จึงสำคัญมาก เพราะการนอนหลับไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่คือกระบวนการสำคัญที่ร่างกายใช้ซ่อมแซม ฟื้นฟู และเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ครับ
ใช่เลยค่ะ บางวันนอนไป แปด ชั่วโมง แต่ตื่นมาก็ยังรู้สึกเพลียๆอยู่เลย โค้ชนนท์ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมการนอนหลับถึงสำคัญขนาดนั้น และอะไรคือการนอนหลับที่ดีคะ
ครับ การนอนหลับที่ดีไม่ได้วัดแค่จำนวนชั่วโมงที่เรานอนเท่านั้นนะครับ แต่วัดที่คุณภาพของการนอนครับ ในช่วงที่เราหลับร่างกายจะเข้าสู่กระบวนการที่ซับซ้อนมากมาย ที่เราอาจไม่รู้ตัวเลยครับ ลองนึกภาพว่ามันคือศูนย์ซ่อมบำรุงขนาดใหญ่ของร่างกายและสมองเลยก็ว่าได้ครับ ในช่วงที่เราหลับร่างกายจะซ่อมแซมเซลล์และเนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อที่อ่อนล้าจากการใช้งานหรือออกกำลังกาย จะได้รับการซ่อมแซมและสร้างใหม่ หลั่งฮอร์โมนสำคัญ เช่น โกรทฮอร์โมน ที่ช่วยในการเจริญเติบโต ซ่อมแซมร่างกาย และฮอร์โมนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์ และความอยากอาหาร จัดระเบียบข้อมูลและความจำในสมอง สมองจะประมวลผลข้อมูลที่ได้รับวันนั้น คัดแยกข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไป และเก็บข้อมูลสำคัญไว้ในความจำระยะยาว นี่คือเหตุผลว่าทำไมการนอนหลับที่ดีจึงช่วยให้เรามีสมาธิ และจดจำสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้นครับ กำจัดของเสียออกจากสมอง สมองจะมีระบบคล้ายท่อระบายน้ำที่เรียกว่า ระบบแกลมฟาติก ซึ่งจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในขณะที่เราหลับ เพื่อชะล้างโปรตีนและของเสียที่สะสมอยู่ตลอดวันออกไปครับ
โห ซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ แล้วถ้าเรานอนหลับไม่ดีล่ะคะ จะส่งผลเสียยังไงบ้างคะ โค้ชนนท์ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมการนอนหลับถึงสำคัญขนาดนั้น และอะไรคือการนอนหลับที่ดีคะ
ครับ การนอนหลับที่ดีไม่ได้วัดแค่จำนวนชั่วโมงที่เรานอนเท่านั้นนะครับ แต่วัดที่คุณภาพของการนอนครับ ในช่วงที่เราหลับร่างกายจะเข้าสู่กระบวนการที่ซับซ้อนมากมาย ที่เราอาจไม่รู้ตัวเลยครับ ลองนึกภาพว่ามันคือศูนย์ซ่อมบำรุงขนาดใหญ่ของร่างกายและสมองเลยก็ว่าได้ครับ ในช่วงที่เราหลับร่างกายจะซ่อมแซมเซลล์และเนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อที่อ่อนล้าจากการใช้งานหรือออกกำลังกาย จะได้รับการซ่อมแซมและสร้างใหม่ หลั่งฮอร์โมนสำคัญ เช่น โกรทฮอร์โมน ที่ช่วยในการเจริญเติบโต ซ่อมแซมร่างกาย และฮอร์โมนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์ และความอยากอาหาร จัดระเบียบข้อมูลและความจำในสมอง สมองจะประมวลผลข้อมูลที่ได้รับวันนั้น คัดแยกข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไป และเก็บข้อมูลสำคัญไว้ในความจำระยะยาว นี่คือเหตุผลว่าทำไมการนอนหลับที่ดีจึงช่วยให้เรามีสมาธิ และจดจำสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้นครับ
ผลเสียมีมากมายเลยครับ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ในระยะสั้นเราจะรู้สึกอ่อนเพลีย ไม่มีสมาธิหงุดหงิดง่าย ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง ตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายขึ้น และระบบภูมิคุ้มกันก็อ่อนแอลง ทำให้ป่วยง่าย ส่วนในระยะยาวการนอนไม่พอเรื้อรังส่งผลต่อความเสี่ยงของโรค ไม่ติดต่อเรื้อรังหลายอย่าง เช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจและหลอดเลือด ความดันโลหิตสูง โรคอ้วน รวมถึงมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสุขภาพจิต ทำให้เกิดความเครียด วิตกกังวล และซึมเศร้าได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ บางการวิจัยยังชี้ให้เห็นว่าการนอนไม่พอเรื้อรัง อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคทางสมองบางชนิดในระยะยาวอีกด้วยค่ะ
น่ากลัวทีเดียวค่ะ แล้วเราจะปรับปรุงคุณภาพการนอนของเราได้อย่างไรบ้างคะ โค้ชนนท์มีเทคนิคหรือวิธีแนะนำไหมคะ
แน่นอนครับ มีหลายเทคนิคที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนได้จริง ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าสุขอนามัยการนอนครับ สร้างตารางการนอนที่สม่ำเสมอ ข้อนี้สำคัญที่สุดค่ะ พยายามเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลาเดิมทุกวัน แม้แต่วันหยุดสุดสัปดาห์ เพื่อช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพภายในร่างกายของเราที่เรียกว่านาฬิกาชีวิต หรือ circadian rhythm ค่ะ ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การทำเช่นนี้จะช่วยให้ร่างกายรู้ว่า เมื่อไหร่ควรจะหลับ และเมื่อไหร่ควรจะตื่น ทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้น และตื่นมาสดชื่นขึ้นค่ะ
สร้างกิจวัตรก่อนนอนที่ผ่อนคลาย bedtime routine ลองทำกิจกรรมที่ช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลายก่อนเข้านอนสัก สามสิบถึงหกสิบ นาที เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่โหมดการนอนหลับครับ กิจกรรมเหล่านี้อาจรวมถึง อาบน้ำอุ่น ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และลดอุณหภูมิแกนกลางของร่างกายเมื่อออกจากห้องน้ำทำให้ร่างกายพร้อมสำหรับการนอนหลับ อ่านหนังสือเบาๆ หลีกเลี่ยงหนังสือที่กระตุ้นความคิดหรืออารมณ์รุนแรงครับ ฟังเพลงสบายๆ หรือพอดแคสต์ที่ผ่อนคลาย เลือกเพลงบรรเลงหรือเสียงธรรมชาติ ทำสมาธิหรือฝึกหายใจ การจดจ่อกับลมหายใจช่วยให้จิตใจสงบลง และลดความฟุ้งซ่านได้ครับ จัดการสภาพแวดล้อมในห้องนอน ห้องนอนควรเป็นพื้นที่ที่เอื้อต่อการนอนหลับมากที่สุด ควรจะมืดสนิท เงียบสงบ และมีอุณหภูมิที่เย็นสบายครับ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส หากมีแสงเล็ดลอดเข้ามาให้ใช้ผ้าม่านทึบแสง หากมีเสียงรบกวน อาจใช้ที่อุดหู หรือเครื่องกำเนิดเสียงสีขาวหรือ white noise ช่วยบดบังเสียงที่ไม่ต้องการได้ครับ และอย่าลืมว่าห้องนอนควรถูกใช้เพื่อการนอนหลับและการพักผ่อนเท่านั้น หลีกเลี่ยงการทำงาน หรือทำกิจกรรมอื่นที่กระตุ้นในห้องนอนครับ
เทคนิคแรกนี่ดูจะเกี่ยวข้องกับวินัยของเราเลยนะคะ แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะคะ มีผลกับการนอนไหมคะ
มีผลอย่างมากครับ หลีกเลี่ยงคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น กาแฟ ชา น้ำอัดลม หรือเครื่องดื่มชูกำลังในช่วงบ่ายแก่ๆ หรือก่อนนอนครับ เพราะคาเฟอีนมีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง และจะคงอยู่ในร่างกายได้นานหลายชั่วโมง ส่วนแอลกอฮอล์แม้จะทำให้รู้สึกง่วงได้ในตอนแรก แต่จะรบกวนวงจรการนอนหลับโดยเฉพาะช่วงหลับกลึงทำให้ตื่นกลางคืนบ่อยขึ้น หรือนอนหลับไม่สนิทครับ หลีกเลี่ยงมื้ออาหารหนักก่อนนอน ควรรับประทานอาหารเย็นล่วงหน้าอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนเข้านอน เพื่อให้ร่างกายมีเวลาในการย่อยอาหารครับ การรับประทานอาหารมื้อหนัก หรืออาหารที่มีไขมันสูงใกล้เวลานอน จะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนัก และอาจทำให้รู้สึกไม่สบายท้องได้ครับ
แล้วเรื่องการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ล่ะคะ สมัยนี้ติดมือถือกันงอมแงมเลยค่ะ
อันนี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนยุคใหม่นอนหลับยากเลยครับ งดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน แสงสีฟ้าที่ออกมาจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ หรือโทรทัศน์ จะไปรบกวนการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมวงจรการนอนหลับครับ ควรหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์เหล่านี้อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเข้านอนครับ ลองเปลี่ยนไปอ่านหนังสือกระดาษแทนหรือฟังพอดแคสต์ผ่อนคลายก็ได้ครับ
แล้วการออกกำลังกายที่เราพูดถึงกันบ่อยๆล่ะคะ ช่วยเรื่องการนอนได้ไหมคะ
ช่วยได้มากเลยครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายระดับปานกลางอย่างสม่ำเสมอในช่วงกลางวัน จะช่วยให้ร่างกายอ่อนเพลียอย่างเหมาะสม และพร้อมสำหรับการพักผ่อนในตอนกลางคืนครับ การออกกำลังกายช่วยลดความเครียด และความวิตกกังวล ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหานอนไม่หลับได้ด้วย แต่ข้อควรระวังคือ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆก่อนนอนสัก สองถึงสาม ชั่วโมง เพราะอาจทำให้ร่างกายตื่นตัวและนอนหลับยากขึ้นครับ
เทคนิคเหล่านี้ดูเป็นวิทยาศาสตร์ และทำตามได้จริงเลยนะคะ แล้วถ้าลองทำทุกอย่างแล้ว แต่ก็ยังนอนไม่หลับ หรือมีปัญหานอนไม่หลับเรื้อรัง ควรทำอย่างไรคะ
ถ้าลองทำตามเทคนิคเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอแล้ว แต่ยังคงประสบปัญหานอนไม่หลับเรื้อรัง หรือมีอาการที่รุนแรง เช่น ตื่นกลางคืนบ่อยครั้ง นอนกรนเสียงดังมากจนอาจเป็นภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ หรือรู้สึกง่วงนอนมากผิดปกติในเวลากลางวัน ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับครับ ปัญหานอนไม่หลับอาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่ เช่น ภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล หรือปัญหาสุขภาพกายอื่น ๆ การวินิจฉัยและรักษาที่ถูกต้องจะช่วยให้เรากลับมามีคุณภาพการนอนที่ดีได้ครับ อย่าละเลยสัญญาณที่ร่างกายส่งออกมานะครับ
ขอบคุณโค้ชนนท์มากเลยนะคะสำหรับข้อมูลและเทคนิคดีๆ วันนี้คุณผู้ฟังคงได้นำไปปรับปรุงคุณภาพการนอนของตัวเองกันนะคะ
ยินดีครับ สุดท้ายนี้อยากฝากว่าการนอนหลับไม่ใช่เรื่องรอง แต่คือเสาหลักของสุขภาพที่ดีครับ การลงทุนกับคุณภาพการนอนคือการลงทุนเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีในระยะยาว และยังเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพในชีวิตประจำวันของเราด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกับการนอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มอิ่มนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ เราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวดีๆ อะไรอีกนั้นต้องติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ